คนทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จเท่ากัน ประโยคนี้ประโยคสั้นๆ ที่ใครบางคนคิดว่ามันไม่จริง เหตุผลเพราะคนแต่ละคนมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพร้อม ร่ำรวย เราไม่ได้เกิดมาแบบนั้น แต่เชื่อไหมครับ เหตุผลหลักๆ หรือรหัสลับที่วันนี้นำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสนั้นกัน ว่ามันคืออะไร เหตุผลเดียวเลยครับ ที่ทำให้คนระดับโลกประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เขามีพร้อมอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่เขาสร้างทุกอย่างมาให้เขาแล้ว แต่เราเห็นครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ ไม่ว่าจะเป็นบิล เกต หรือในระดับประเทศเรานะครับ มหาเศรษฐีในเมืองไทย เติบโตมาจากศูนย์ครับ เขาเริ่มต้นจากสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ที่ทุกๆคนมีเหมือนกัน แล้วรหัสรหัสลับนั้นคือ รักในสิ่งที่ทำครับ หรือ passion จากหนังสือครับ The Law of Success ของ Napoleon Hill ที่สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มหาเศรษฐีระดับโลก สิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนเหมือนกันครับ คือ passion รักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณรักในสิ่งที่คุณทำครับ แม้ว่ามันจะมีอุปสรรค คุณจะแก้ปัญหานั้น คุณจะพยายามหาทางออก ทุกๆวันคุณจะไม่ต้องถามตัวเองครับ ว่าวันนี้ตื่นมาเพื่ออะไร ทำไปทำไม แล้วอยากจะลุกขึ้นมาทำงานนั้นๆ ทุกๆวัน เพราะคุณเห็นในคุณค่าของมันครับ เพราะคุณเห็นถึงประโยชน์ที่วันนี้คุณกำลังจะส่งต่อให้กับลูกค้า ให้กับคนรอบๆตัว รวมถึงตัวคุณเอง Passion คือสิ่งเดียวครับ ที่วันนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ทุกเรื่อง ผมนรินทร์เจริญวิมลพันธ์